สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องครัวนานาถ้าคุณหิวข้าวอย่าลืมถือข้าวเปล่ามาช่องพี่ช่องพี่ไม่มีข้าวช่องพี่จะมีแต่กับข้าวและไอเดียการทำกับข้าวอร่อยๆไว้คอยต้อนรับคุณหากไม่รู้จะกินอะไรดีให้เปิดมาที่นี่นะคะช่องครัวนานาแล้วคุณจะได้ไอเดียในการกลับไปทำกับข้าวที่บ้านของคุณนะคะวันนี้พบกับเมนูกระดูกหมู ต้มผักกาดดองจ้านะคะวัตถุดิบก็มีไม่มากนะคะทำง่ายมากนะคะมาดูวัตถุดิบกันค่ะวัตถุดิบก็มีกระดูกหมูนะคะหรือใครจะใช้เป็นซี่โครงอ่อนก็ได้แต่วันนี้คือได้ได้มาแบบนี้นะคะกระดูกหมูห้าร้อยกรัมหรือครึ่งกิโลกรัมนะคะแล้วก็ผักกาดดองซื้อมาหนึ่งถุงมาชั่งดูได้สามขีดนะคะหรือสามร้อยกรัมน้ำน้ำปลานะคะแล้วก็เกลือเราจะใช้ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะนี่ก็จะมีกระเทียมไทย โขลกหยาบไว้เรียบร้อยแล้วกระเทียมไทยสิบห้ากลีบกระเทียมจีนนะคะประมาณห้า ห้ากลีบนะคะอันนี้เดี๋ยวเราจะใส่ในน้ำต้มซุปก้อนนะคะซุปก้อน รสหมูนะคะหนึ่งก้อนนะคะ รากผักชีสองรากนะ แบบหยาบๆไว้แล้วให้กลิ่นเขาออก แล้วก็จะมีน้ำปลาเนาะบอกไปหรือยังเอ่ยแล้วก็จะมีน้ำสะอาดนะคะแค่นี้ เอ่อเครื่องปรุงไม่เยอะเลยนะคะจะจำง่าย ทำง่ายด้วยนะคะไปทำเลยค่ะทุกคนนะยังไม่หมดนะคะใช้น้ำมันประมาณเอ่อหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพื่อเจียวกระเทียมนะคะพี่นานาลืม บอกไปนะคะ กระเทียมกับรากผักชีนะคะใส่ลงไป เจียว เจียวให้มีกลิ่นหอมนะคะทุกคน นะอันนี้ก็พอ กระเทียมเริ่มเหลืองแล้วก็มีกลิ่นหอมก็เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเอาซี่โครงหมูลงไปรวน ในน้ำได้เลยนะคะน้ำขลุกขลิกนะคะนี้ ซี่โครงหมูนะซื้อมาให้เอาไปล้างน้ำเกลือก่อนนะคะ ถ้าใครมีแป้งมันก็แป้งมันขยำนิดนึงเอากลิ่นคาวเขาออกนะคะ อันนี้เดี๋ยว ลงไปแล้วก็คือไปรวนกับ กระเทียมที่เราเจียวไว้เมื่อกี้เขาจะได้หอมๆนะคะทุกคน ความหอมจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อหมูด้วยนะคะ อืม อ่ะนะคะพอ รวนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราเติมน้ำลงไปเลยค่ะ นะคะใครที่อยาก ให้กระดูกหมูเปื่อยไวๆอ่ะนะคะ เอ่อ เคล็ดลับก็คือ จริงๆแล้วก็ไม่ลับอ่ะนะคะทุกคนอาจจะรู้กันอยู่แล้วก็ได้นะคะก็คือยังไม่ต้องเติมน้ำลงไปเยอะนะเอาเคี่ยวกระดูกหมูให้เปื่อยๆก่อนนะคะมันจะใช้เวลาเร็วกว่านะกว่าเราใส่น้ำเยอะนะคะ ก็คือเดี๋ยวใส่น้ำน้อยๆก่อนนะคะแล้วก็เคี่ยวกระดูกหมูลงไปนะให้เปื่อยๆก่อนนะคะ จริงๆแล้วถ้าจะให้เปื่อยก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะแต่นี้พี่นาก็จะทำแบบเร่งรัดนะ ก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็พอนะคะ เดี๋ยวเราปิดฝาไว้นะคะปิดฝาแบบแง้มๆไว้นะ นี่ค่ะก็คือเราใส่น้ำน้อยๆก่อนนะคะทุกคนแล้วเราก็ปิดแบบแง้มไว้อย่างนี้นะคะ คือถ้าปิดหมดนะถ้าเกิดเราเผลอแล้วมันเดือดขึ้นมาก็คือมันจะล้นออกมานะคะทุกคน นะแต่ว่าถ้าเราเปิดก็มันก็จะไม่เปื่อยเปื่อยไม่ไวนะคะอ่ะนะคะนี่เราพอเราต้มไปสักพักหนึ่งนะคะเขาจะมี เอ่อฟองออกมานะคะฟองอันนี้ก็ถ้าไม่ดำคล้ำมากนะคะก็ไม่ต้องตักออกก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้พี่เดี๋ยวพี่นานาจะตักออกสักนิดนึง อาสูตรไม่ได้ตายตัวนะทุกคน นะนี่จริงๆแล้วน้ำเขาก็ไม่ดำนะนี่ก็ไม่ต้องตักออกก็ได้นะเพราะว่าอันนี้พี่นานาใส่กระเทียมลงไปเนาะ ใส่กระเทียมลงไปแล้วนะคะแล้วก็ใส่ รากผักชีลงไปแล้วนะถ้าเราตักออกอ่าพวกกระเทียมอาจจะติดออกมาด้วยก็ได้นะ อันนี้ถ้าน้ำไม่ดำนะคะทุกคนก็ไม่ต้องตักออกก็ได้นะนี่น้ำก็ไม่ได้ดำอะไรมากโอเคนะคะอันนี้ก็หมูเริ่มเปื่อยแล้วนะคะ เดี๋ยว พี่นานาก็จะใส่ กระเทียมนะกระเทียมกระเทียมจีนนะนี่ทุบประมาณห้ากลีบแล้วก็เกลือป่นนะคะครึ่งช้อนโต๊ะนะลงไปเพื่อเพิ่มรสชาติ ซุปหมูก้อนจ้าสูตรไม่ตายตัวนะใส่อะไรก่อนหลังก็ได้นะคะ แล้วก็คนให้เขาละลาย สักนิดแล้วก็เติมน้ำลงไปอีกนะให้พอดีกับ ถ้าเราจะใส่ผักกาดดองนะคะให้มันพอดีกันนะกับเครื่องทั้งหมดเสร็จแล้วเราก็ใส่ผักกาดดองลงไปเลยจ้า กาดดองแล้วผักกาดดองซื้อมาล้างให้สะอาดก่อนนะคะสักสองน้ำนะคะเพื่อป้องกันกลิ่นกลิ่นโอนะของผักกาดดองนะเมื่อกี้มันจะมืดสักนิดต้มต่อเลยค่ะ เห็นน้ำไหมคะน้ำไม่ดำ อันนี้คือเรามีเอ่อ อันนี้คือเรามีซุปก้อนด้วยนะคะก็สีก็จะเป็นแบบนี้นะแต่ว่าไม่ได้ดำเสร็จแล้วใส่น้ำปลาลงไป เรามีเกลือแล้วนะคะใส่น้ำปลาลงไปประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะเกลือครึ่ง ช้อนโต๊ะเมื่อกี้นะคะต้มต่อนะคะให้ความเปรี้ยวอของผักกาดดองออกมานะหลังจากต้มไปสักพักหนึ่งนะคะนี่มีเขามีฟองออกมานะคะฟองมาตอนไหนช้อนออกตอนนั้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นฟองของนะเลือดของซี่โครงหมูนะกับฟองอื่นๆนะคะ จริงๆแล้วก็รับทานได้นะถ้าถ้าทุกคนไม่ซีเรียสก็ไม่ต้องเอาออกนะจ๊ะหรือว่าฟองมันหมูเขาออกมากเกินไปนะแต่ว่า เมนูนี้พี่นานาก็ใช้น้ำมันไปนิดนึงนะคะเพื่อเจียวกระเทียมนะเสร็จเรียบร้อยจ้า ชมกันเลยนะคะน่ากินไหมคะ ต้มซี่โครงหมูใส่ผักกาดดองจ้า ยั่วๆจ้า เดี๋ยวเรามาตักใส่ชามกันเลยนะคะ มาตักใส่ชามกันเลยจ้า ฟันฉุยเลยนะคะทุกคน ไว้ไว้ไว้ร้อนมากค่ะ ปิดไฟเลยแล้วเสร็จเรียบร้อยนะคะ เมนูกระดูกหมูต้มผักกาดดองของเรานะคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเคล็ดลับการทำอาหารในช่อง Kruanana นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ